หอยแมลงภู่ หวานครับ
กินอร่อย สไตล์ชาวเล
สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะฮะ ช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล เหมือนเดิมวัตถุดิบจากทะเลของตัวเองเอาขึ้นมา วันนี้นี่ครับหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ น้ำจิ้มตำเองน้ำมะนาวครับผม ปูม้า ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะแต่เนื้อหวาน เพราะเป็นปูพื้นบ้าน มีปูไข่มาด้วยนะครับ ตัวเมียนี่ตัวเมียปูไข่โอเคแล้วก็ผักมีแตงกวา ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่งนะครับผม เข้าไปจากทะเล ยังไม่กินข้าวหิวข้าว ก็ลงมือเองครับผม แล้วก็มีผักสลัด มีปูใบปนมาด้วยนะวันนี้ติดมาแค่ 3-4 ตัวผมบอกแล้วมันคือมันเป็นวันปูม้านะหอยแมลงภู่ก็ติดมาแต่ไม่เยอะพอดีกินมาแล้วเรามาทานกันครับขอกินน้ำก่อนโอเคหอยก่อนนะต้องเอาหนวดมันออกด้วยนะครับถ้าไม่เอาออกนี่ถ้าคนท่าอ่อนๆก็อาจจะปวดท้องได้ตัวใหญ่น้ำจิ้มหวานครับตัวใหญ่สดๆเลยยางยังไม่ได้แก้เลย นี่ ดูไข่ดูไข่ นะ ตัวเมียไข่ไข่เลยแน่นๆ นี่ฮะไข่เป็นก้อนเป็นก้อน เราเน้นวัตถุดิบ จากเรือเราฮะ สดๆขึ้นมา ดูครับ ไข่ จ้วงเข้าไป เห็นไหมฮะ หอยแมงภู่นี่ก็ติดมานะติดมากระอวน ปูม้า เนี่ย ประมงพื้นบ้านปูม้าจะตัวไม่ใหญ่นะครับแต่เนื้อหวาน ผมรับประกัน นะ น้ำจิ้มมะนาว เผ็ดๆถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย ตรงนี้ปูไข่ ไข่เป็นก้อนเลย โอ้ย เนี่ยพี่น้อง ดูครับโอ้ย คำใหญ่ๆ ถ้าเราไปหาตามท้องตลาด เราอาจจะไม่ได้เจอของสด แบบนี้ แน่นๆแบบนี้ นะ ขอฝากช่องด้วยนะครับ กินอร่อยสไตล์ชาวเล กินกันแบบชาวทะเลเลย เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนเลย รับประกันความสด ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านได้ชมกัน แต่ของผม พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง วัตถุดิบที่ผมนำมาทานคือ มาจากเรือผมเอง หอยแมลงภู่ หวานครับ รับรองตามตลาด ไม่สดเท่าของผม ขึ้นจากเรือ อาบน้ำทำกินเลย มานะใครไม่ได้ทานมาทานด้วยกัน บางคนก็ทุบ ผมไม่ต้องทุบ ทุบได้เลย ถ้าใครทุบผมไม่ทุบ ดูฮะ ผมเป็นคนชอบกินปู นี่ กรรเชียงแน่นๆ ใครแวะมาอ่างศิลาชลบุรี ทักทายได้ครับ ผมแนะนำได้ ของอะไรสดไม่สดของดีไม่ดี ตัวใหญ่ ดูครับ น้ำจิ้มต้องตำเองนะผมไม่ซื้อไม่อะไร ตำเองใหม่ๆ ถ้าใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะครับ บางคนก็ต้องทุบผมไม่ต้องทุบครับออกมาเป็นดุ้นเลย ตัวผู้ ผมจะให้ดูความแน่น ถ้าไปดูคลิปปูนิ่มก็คือปูนิ่ม ปูแน่นก็คือปูแน่น ปู ถ้าเป็นปูพื้นบ้านจะตัวไม่ใหญ่ แต่เนื้อหวาน เนี่ย แน่นๆเลยโอ้มันเพียบเลย จะแบะดู เห็นไหม แน่นเนื้อติดกระดองนะ ดู ตรงนี้เข้าไป รับประกันความสดครับ กินยากนิดนึง เลอะมือนิดหน่อยแต่ความอร่อยรับประกันครับ เนี่ย ปูใบ หอยแมลงภู่ จะบอกวิธีให้นะฮะ เวลานึ่ง ไม่ต้องใส่น้ำ น้ำมันออกเอง แล้วหอยแมลงภู่ต้องกินร้อนๆ ถ้าไม่ร้อนไม่อร่อย ต้องกินใหม่ๆ ปูใบครับอันนี้ปูใบ ปูใบจะแข็งนิดนึงตามหลักผมจะต้องเอาเครื่องมือมาทุบ นะ แต่เราไม่ต้องทุบ เผ็ดครับน้ำจิ้มเผ็ด เดี๋ยวผมจะแกะปูไข่อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมฮะ ไข่แน่นๆ ปูไข่เนี่ยตัวไม่ใหญ่ฮะตัวเมียตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ ไข่มัน บางคน ซื้อไป ปูใหญ่ ถามว่าทำไมเนื้อเค็มเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้ เพราะมันไม่ใช่ปูพื้นบ้านนะถ้าปูพื้นบ้านจะหวาน จำผมไว้เลยนะ ไข่ เนี่ย ดู เนื้อแน่นๆเลย เดี๋ยวผมขอบคุณคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมจะนำเสนอวัตถุดิบที่ผมได้มาจาก เรือของผมเอง นะผมจะเน้นเพราะมันสด มันสดไงฮะมันสดคือขึ้นจากเรือปุ๊บผมก็มาทำกินเลย ผมเน้นตรงนี้ แล้วก็บางอย่างผมจะได้บอกทุกคนถูกว่า อะไรอย่างไหนเป็นยังไงสมควรซื้อไหมอะไรแบบไหนอย่างนี้ ผมเน้นแบบนี้ครับ ตรงนี้มันแข็งผมกัดไม่ไหว <laughs> ต้องเอาอะไรมาทุบ เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> กินหน่อย โอเค แล้วก็ เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องผม กินอร่อยสไตล์ชาวเลนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้า แล้วเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าคลิปหน้า ผมจะเอาวัตถุดิบจากเรือผมอะไรมาทานให้ท่านชม นะครับ ในคลิปนี้ ผมพอเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ